กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูดีกว่าด้วยนะคะ
ฮัลโหล1 2 3
1 2 3
สวัสดีค่ะ
อะไรเขาเล่นกันอยู่
อ้าวได้ค่ะเอ้ยป๊าป๊าได้เกมวันแรกเอ้ยนี่ มันคือเดดบอลนี่ครับมันคนละเกมกัน
ใช่ค่ะเกมเยอะพวกเราเล่นฟันบอลทุกเกมเลยค่ะ
เดดบอลปาถือไม้เบสบอลมาอีกแล้ว
ถ้ามันถือดาบโหดมา
มันต้องไปเอาดาบตรงไหน รีบฟันกับใครอยู่เนี่ย
หนูเล่นอยู่
ไปแอบดูได้ไหมเนี่ย
ดูได้
เอ้ยแอบดูไม่ได้มันไม่เหมือนเกมนั้นแอบดูไม่ได้ค่ะ เอาผมว่าไปสุ่มดาบมีสักใบสิ Legendary Common All นี่ต้องใช้ 4,000 ไม่ได้ป้ามีแค่ 2,000 มีดาบอะไรเจ๋งๆบ้าง
มี4 คน
1,200 เจน 17,000 เจน แล้วป๊าป๊าเป็นใครอยู่ตอนเนี้ย
เป็นป้าหนูไง
ป๊าป๊าเป็นลูฟี่เหรอ
ถ้าไม่รู้เป็นอะไรนะที่อยู่ในเรื่องมาเวทอะ โทจิ เหลือ3 คน เขาด้วย
แล้วทำไมหน้าตาป๊ายังไม่เห็นนี่เลย มันไม่เห็นเปลี่ยนเลยป๊าก็เป็นหน้าตาธรรมดา
อยู่
อ้าวดีเลยกี่คนดีหนึ่งหนึ่งแล้วเหรอ
หนึ่งหนึ่งเลย
โอ้โหลี่โหดอ้าว ปะโตไม่ลี่ไม่สู้เขา
ถ้าหนูกดไม่ทันนะคะไม่โล่เขาเอาปกป้องกันตัวเองก่อนหนูช็อกเลย
ปามาแล้วอ๋อปารู้แล้วไม่เอา
ป๊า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 ปิดก่อนป๊าป๊าดูดาบลี่
ไหนนี่ดื้อดาบเลยมา โอ้โหควันขึ้นเต็มเลยค่ะดาบไฟไหม้แล้ว
ถ้าลุงแบบด้วยนะเป็นยาวกว่าชาวบ้านเลย
มาแล้ว
ดูเคล็ดลับให้ต้องยืนอยู่นิ่งๆ
นี่เหรอ
บุกไปหาใครไม่รู้โอ้ตกไปหาป้าเหรอ บาระบัง
โอ้ยล้มหนึ่งล้มสองเลย
หนูไม่ล้มเลย
ปลาเล็กชีวิตเดียว
หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
มา
หาเรื่องหรือเปล่า
อ๋อปลามี skill ด้วยนี่หว่าเกมนี้ปลาลืมไปเรามี skill ปลาเล็กชีวิตเดียว
กวับ เล่นพีเลแล้วหนู
โอ้ตายแล้วคนหนึ่ง
บ้านหนูเล่นพีเลอย่างจัดเลยหนู ฮะอะไร
เฮ้ยก็หายตัวได้ด้วยลี่
ไม่เขาว่ามาหาหลังลี่เนี่ยแหละ
ล้มหนึ่ง
ว่าเราเลยหนึ่งคน
เอ้ยเขาดวลกับป้าแล้ว
สวยแล้ว
สวยแล้ว เอ้ยเขาไปดวลกับคนอื่นแล้ว เฮ้ยป้าซัดเขาตัวแยกเหรอ
ไม่ใช่เขายังอยู่
เนี่ยเขาตัวแยกเพชรพุ่งใส่ป้าเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ ป้าถ้าคนอื่นตัวแยกไปก่อน
เอาละค่ะ
ย้ายมุม
เฮ้ยเหลือกี่คนเหลือกี่คน
ก่อน ฉันมองเหมือนเอ้าบ้านไปคุยกับร่างมะม่วงเลย
อ้าวป้ายืนมองละ ป้ามี skill ด้วยป้ายิงแสงใส่เลย เพื่อความชัวร์
นี่ไงป๊าป๊ากดรูปดวงตาสิมันจะมีบอกนี่กดรูปดวงตามันจะสามารถดูของ
อ๋อมันจะเข้าไปดูได้ใช่ไหมครับ เฮ้ยมันมีคนหายตัวเฮ้ย มันมีคนหายตัวป๊าป๊ากำลังยืนนิ่งๆอยู่ โอ้โหมีคนสิ้นชีพแล้วหนึ่ง ป๊ายืนนิ่งเลยป๊ายืนนิ่งเลย โอ้เดี๋ยวสาม
ป๊าไปด้วย F มาก่อน
F ไปแล้ว F ไปแล้ว ตัวแยก โอ้ป๋าดวล1-1กับเขาแล้ว
ไม่สามอยู่สามคน
สามคนนะคะ
สามสี่คนละ
เฮ้ยแตกแล้วป๋าซัดเขาแตกไปหนึ่งคนแล้ว เหลือกี่คนคะ
สาม
เขาวิ่งหาปาลี่ เขาวิ่งหาป๋า โอ้โหป๋าจัดการเขาแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
1-1แล้ว ป๋าไม่มี skill ป๋าไม่มี skill ป๋าแพ้แน่เลยลี่ป๋าไม่มี skill skill ป๋าติด delay เฮ้ย โอ้ยหงายท้อง โตหงายท้องเลย ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย 3,400อันนี้เราต้องพักก่อน เสียงเพลงมันเข้าค่ะมันเปิดเพลงใครเดี๋ยวช่องโดนแบน อ๋อเกมนี้ได้เกมนึงเดี๋ยวไปดูว่าเสียงเพลงมันเข้าไหม ถ้าเสียงเพลงเข้าเราต้องตัด อ๋อ นี่อยู่มุมไหนเนี่ย
ไม่บอก
อ๋อฟ้าอยู่มุมนี้เลยแล้วกัน ไม่เขาดวลหนึ่งหนึ่งกัน ไหลมูกไหลแล้วเช่นมูก เอา นี่เราอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่อยู่
มีคนยิงแสงเลเซอร์ใส่-1แล้ว โอ้โห เขาดวลกันละเขาดวลกันละเอาละเขาดวลกันละ แย่แล้ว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 ป๋ายืนนิ่งเลยป๋ายืนนิ่งเลย คนมาอยู่ข้างหลังป๋าด้วย โอ้โห
หนูตบเขาหนูตบป๊าป๊าเอง
ตัวแยกไปหนึ่งแล้วค่ะ
หนูตบป๊าป๊าไปค่ะ
เฮ้ยป๋ารับดาบไว้เอ้ยป๋ารับดาบไว้เอ้ยป๋ารับดาบไว้ โอ้โหยังโหด
เคยกด skill ไม่ทันแล้วหนึ่งชีวิต
แย่แล้วลี่มาแล้ว
เอาหนูตบเขาแตกไปแล้วป๊า
เยี่ยมเลย เมื่อกี้คนมีคนหนึ่งมายืนอยู่ใกล้ป้าด้วย โอ้ปรากฏไม่ทันเหลือหนึ่งชีวิต
หนูก็เหลือชีวิต
ทำไมมันลอยขึ้นไปข้างบน
ป๊าป๊า
อ้าวลี่
นั่นลี
เอ้ยป๋าไม่ได้เป็นคนตีไป
ป๊านั่นแหละ
ไอคนนี้ตีไปคนที่ยืนอยู่ข้างป๋าเนี่ยคนนี้ เนี่ยคนที่ยืนอยู่ข้างป๋านี่
อันนี้ต้องใช้เลย
ป๋าต้องใช้พลังยิงดีกว่าใช้พลังยิง เขาดวลกันละ อุ้ยตายเลยโอ้โห มุ่งแต่ป๋า 3,900ซื้อได้ยัง ต้อง 4,000
ไม่ได้นั่น Robux
ต้อง 4,000ค่ะ
หนู5,000
เรา like reward ได้ไหม fail อยู่
เอ้ยบทคืออะไรคะ
ไลค์แอดเกมค่ะ หมายถึงว่าเกมอะแล้วไปกดไลค์แล้วเขาจะให้รางวัล มีแพ็ค
เฟล
ฟิลเรายังกดไลค์ไม่ได้ 4,000 ต้องมีเงิน 4,000 กัน
เฟล
แล้วเรากดรับรางวัลที่ไหนได้อีกไหมเนี่ย เล่นอีกสักเกมนึงน่าจะได้เนี่ย เขาเหลือกี่คนเนี่ย3 คน นุ้ยคนนี้ขึ้นมายืนอยู่ข้างบนนี่เราต้องใช้วิธีนี้บ้างแล้วล่ะ
หนูมีกระโดดสูงอยู่สามารถขึ้นไปกระโดดลงข้างบนได้
เนี่ยมันยืนอยู่ข้างบนเนี่ยมันยืนโดดธรรมดาเนี่ยปะวะแล้วก็ปล่อยให้ข้างล่างสู้กันแล้วมันก็ยืนนิ่งเลยเนี่ย
ไม่มันต้องใช้
เอามันแตกแล้วมันโดนไปหนึ่งแหละ
มันต้องใช้ skill
เอานะโดนอีกแล้วเอาเขาตีใส่มันแล้ว โอ้ยตัวนั้นมีพลังแวบๆด้วย ตายแล้วเหลือ1-1
แตกไปแล้ว ป๊าป๊าตอนที่ป๊าป๊าถามเนี่ยนี่ไปอยู่มุมนี้เลย ส่วนกำแพงเลย
โต เหลือ1-1แล้วถ้าเราได้อันนี้ไปนะ เฮ้ยมันมี delete ด้วยเหรอครับ เรา delete แบบที่เราไม่ต้องการได้ไหม
ดวลกันแล้วป้าเขาดวลกันแล้ว
โอเค1-1กับใครเนี่ย
ป๊าป๊ากดเปลี่ยนถ้าป๊าป๊าจะดูเรียกมัน
นี่ใช่ไหมดวงตา
ลงตาใช่
ที่เชียร์ใคร
เรียกว่าเชียวแป๊บหนึ่งขอนี่เชียร์คนนี้
ไอ้นี่ซินชิมเนี่ยไอ้นี่โหดเนี่ยสองดาบคู่เนี่ยโหด
เราเชียร์คอน
ค้อนอาวุธกากเลยอะแต่มันเล่นดีมากเลย
มันล้มหนึ่งไปแล้ว
เอ้ยลบหนึ่งแล้วเฮ้ยมันใช้ skill แล้วนี่ไงเฮ้ย
โคตรเทพอ่ะโนไอ
เอ้ยไอตัวกากมันมี skill
คอน
ไอค้อนมันมี skill เมื่อกี้มันใช้ skill หลบฟบๆเลยอะ มันมี skill เดทบอลเกมสุดท้ายแล้วค่ะเราจะได้เอามาเปิดคูปองกันแล้วเราก็ได้จบ เราจะต้องไปเอาดาบเทพป้าจะเลิกถือไม้เบสบอลแล้ว
หนูมีดาบเทพแล้ว
เฮ้ยมันต้องมีเทพกว่านั้น
หนูเกลียดดาบนี้ที่สุดเลย
มันต้องมีเทพกว่านั้นไอ้คนที่ฆ่าปลายืนอยู่ตรงนี้เอ้า คราวนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วค่ะปลาสวยแล้ว
หนูก็สวยเหมือนกัน ตาเขาดวลกัน
เรียบร้อยแต่
นี่โดนเป้าหนึ่งอ่ะ
อารีโดนยังไงเขาโดนกันอ๋อรีบไปยืนอยู่ใกล้
ดูโดนกับเขาเลยเนี่ย
นี่สู้ได้ไหม เฮ้ยรีบฟันเขาลบหนึ่ง เฮ้ยแย่แล้วไปหาใครน่ะ มาฟันอยู่ใกล้ปลาทำไมเนี่ย ไปหาเขาแล้วไปหาเขาแล้วลี่สู้ไว้ลี่สู้ไว้
โหรีบตบไปหาใครไม่รู้อ่ะ
เออป้าก็ยืนอยู่กับป้ายืนอยู่ติดมุมเลย
ป้าเขา ไอหัวสี่เหลี่ยม
ป้ายืนติดมุมเลย ป้าเก็บ skill ไว้ตอนเนี้ยใครฟันมาโดนป้าเก็บ skill ไว้ โอ้ป้าอยู่ไกลมากออกมาแล้ว เฮ้ย ฟัน อ๋อเขาโดนกันแล้วเขาโดนกันแล้ว-1 -2โอ้โหตายหนึ่งคน
ระวังไอ้เจ๊ผู้หญิงคนนี้เคยดวลกับลี่มาก่อน เดี๋ยวหนูทำให้เขา
มาแล้วอ่ะแล้วเรีย
ตาย
ปะโถ
เขาดวลกับหนู
ที่เขาชุลมุนกันอยู่ใช่ไหมคะ
ที่มันเป็นก้อนกระจุกอันเล็กๆอ่ะหนูดวลกับเขา
นี่ไงป้ามี skill ป้ายิงใส่ไปได้โอ้โหลบกัน ลบกันแล้วนาวอุ้ยอุ้ยออกไป ออกเขาดวลกันแล้ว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 เรียบร้อย
ไอ้หัวสี่เหลี่ยมนี่แหละที่คาลี
เฮ้ย
เขาโหดเขาโหด
มาใกล้ป้าเลยป้าตีไม่ได้
เขาโหดนะหัวสี่เหลี่ยมคนนะเขาเคยดวลกับลี่มาก่อน โหไปยิงกันบนฟ้าแล้วไปยิงกันบนฟ้าแล้ว
ยังโหดเลยค่ะเขาแบบลอยสูงด้วย โอ้
เหลือหนึ่งชีวิต
เขาฟันใส่ป้าเลยอ่ะ
ด่าไปดวลกับไอหัวสี่เหลี่ยมฮะเดี๋ยวเขาชื่อลิลลี่
เออ
เขาชื่อลิลลี่
ชื่อลิลลี่เลยนะคะไปดูสิ
มามัน ไอหัวสี่เหลี่ยมเคยต่อยกับลี่มาก่อน
เขาชื่อลิลลี่จริงๆด้วย โอ้เขาเลเวล100ลี่ เอาเขาจะไปหาเขาจะไปโอ้โหเขามี skill โดดด้วย
ลิลลี่
นี่เราดูดาบเขาสิ
นั่นมันคุยอะไรไง
ดาบเขายังโหดเลยอ่ะ
เขา
เฮ้ยแต่ไอตัวนั้นก็โหดพอกัน
มันดวล
นี่ไอตัวนี้ก็โหดพอกันเลย
เสียแล้ว
เอ้ยนี่เลเวล100เหมือนกันเลย
เอา100บวก
เลเวล100ทั้งคู่เลยค่ะ
ฟัดกับ100ฟัด100 100ฟัด100
เอาป้าอดเลยอดได้รางวัล
GG
แล้วอีก GG แปลว่า good game good game ค่ะเขาเลยเรียกว่า GG
LOLGG
เออ LOLGG LOL เป็นหน้าแบบทำหน้าแบบเบลอ
เขาบอกว่าอะไรเนี่ยหนูอ่านไม่ออก
GG good game เอาลี่มาแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปดู GG เขาเอาไว้พิมพ์เวลาเล่นเกมเสร็จกับ GG good game เฮ้ยเฮ้ยมันมีสะพานเลื่อนด้วยเหรอ
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วเอาปาก็ว่าอยู่
โอ้
ไปซะ
จุ๊บ
เฮ้ยมันเด้ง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 มาที่แคบเลยเอ้ยรีบระวังมันเด้งมันเด้งใส่กำแพง
จี
เอ้ยป้าอยู่ข้างรีได้ไงหลบหลบหลบกันเอ้ย มันเลื่อนหลบอีกแล้วมันเลื่อนหลบอีกแล้วนู่นค่ะมันเด้งไปใส่กำแพงข้างบน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมันดวลกันใหญ่แล้ว ปลาลบหนึ่ง รีสู้เขาโอ้รีลบหนึ่ง เออมันดันมันดันปลามันดันปลา
มันดัน ตามมาอยู่กันเลย
เด้งแล้วบอลเด้งบอลเด้งไปไกลแล้วมันดันให้แคบลงค่ะ โอ้ปลารู้แล้วเราต้องเอากำแพงไอ้นี่มาหรือเปล่าเนี่ยให้มันเด้ง หาปลาแล้วปลาจริง
ป๊าป๊าเขาด่วน
ปลาไปแล้ว เอ้าลิลลี่
ป๊าป๊า
ไอตัวที่กระโดดตีเมื่อกี้ใช่ไหมกระโดดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเรามองไม่เห็นลูกบอลเลยมันกระโดดสูงอะ
มันก็ไม่เคยคิวกระโดด
มันใช้วิธีแบบกระโดดขึ้นไปสูงๆให้คนมองไม่เห็นลูกบอลที่อยู่บนพื้นเนี่ย เฮ้ยปาหวดกัน
โกง
เอาแล้วมันหวดกันอย่างไกลเลยโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยปาซัดเซ็ตหยอได้หนึ่งคน เฮ้ยเขาโดนกัน โอ้ยปาโดนลบหนึ่ง เออ เออกำแพงมันดันเข้ามาค่ะเอ้ย4,000แล้วรีบมากดเร็ว เราจะจากกันไปด้วยกันกดดาบ
บ้าได้ Robux นะ
อ้าว
Robux
ไม่ใช่ Robux อันนี้ 4,000 กับ 4,000 เพชร
กดตรงไหน
กด E เอดู E open ขอแบบโอ้ยมีอะไรสองอัน เลือกขอหนึ่งแล คอมอน ไอ้อ้วน
ป๊าป๊าป๊าดูแบบอีก
นี่ได้ดาบอะไรปลาได้ common มาอีกแล้วทำไมปลาไม่ได้แบบ
ป๊าป๊า
โอ้นั่นคืออะไร legendary เหรอคะ เนี่ยถึงป้าจะเป็นคาถาไอ้ถึงป้าจะเป็นไม้เป็นบอลนะแต่ป้าเป็น legendary เหมือนกันนะ แต่ทำไมมันไม่สวยเลยอ่ะมันเป็น
ทำไมของหนูสวยกว่า
legendary ป้าเป็นไม้เบสบอลอ่ะ
หนูเท่กว่าด้วย
โดย ไปเราจากกันที่นี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ดาบหมดแล้วใครมาโชว์ดาบหน่อยสิ โอ้โหเป็นไม้เบสบอลของป้า
ของหนูเป็นแบบ
ไปเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
พัน
สวัสดีค่ะ อ๋อลิลี่โอ้ลิลี่ยังโง่เลยเกมนู้น
ฮะอะไรเหรอ
บายบายค่ะ